สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ พบพ้อกันนะครับกับสวนเกษตรนักรบนะครับมื้อนี้ก็ พามาเฮ็ดชวนชมหน่อยนะครับก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ แต่ว่า เอ่อสิมาแค่ เขาเรียกว่าเอา ชวนชมลงกระถางให้เบิ่งนะครับ ผมแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็แค่ อ่าเลี้ยงหากมันแล้วก็ เอาเข้ากระถางนะครับให้มันสวยงามนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับนี่กระถางที่ ผมขึ้นเฮ็ดขึ้นมาเองนะครับ เป็นกระถาง ปูนนะครับที่ผมเฮ็ดมานะครับตัวนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ผมมาใส่งานให้เบิ่งพร้อมนะครับ เดี๋ยววิธีการเฮ็ดกันเลยครับไอ้คลิปที่แล้วผมก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับ และทั้งล่างทั้ง แต่งหากให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นจังไดแต่นี่เที่ยวนี้บ่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับก็ เดี๋ยวสิมา ลงกระถางให้เบิ่งเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับก็ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แล้วก็ เป็น เทปพันสายไฟนะครับ เอาไว้พันไม้นะครับ ในการเสียบราก เพื่อที่แต่งให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ตัวนี้แต่งยากนิดนึงนะครับ มันก็อย่าว่า อยากได้ไปหลายหลายหากนะครับ มันก็เลย มันเลยสิแต่งยากนิดนึงนะครับในการใส่ เดี๋ยวมาใส่เบิ่งนะครับ หาหมุงว่างเลย ครับ เรากำหนดเอานะครับว่าเราได้แบบไหน โอเคอยู่ประมาณนี้นะครับไป ไม่ลูกชิ้นนะครับมาพัน โอเคครับนี่ก็คือชวนชมที่ผมแต่งหากด้วยเอาหากคอลงด้วยนะครับแล้วก็เฮาก็แต่งหากให้มันออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนมักนะครับในการแต่งแต่ผมลักษณะนี้ครับแต่งออกเขาเรียกว่าชวนชมแบบ รากธรรมชาตินะครับเป็นรากธรรมชาติ อ่านะครับเป็น แบบพื้นๆเลยนะครับเพราะว่าต้นนี้ผมบ่ได้แต่งเป็นรากตะขาบนะครับผมแต่งเป็น ผมเอามาจากแบบเขาใหญ่มาโดยที่ เฮาบ่ได้เฮ็ดรากตะขาบนะครับเป็นรากธรรมชาติของเขาเลยนะครับ แล้วเฮาก็แค่ ยกหัวขึ้นมาแล้วก็มาล้างแล้วก็มาแต่งนะครับแล้วก็ พยายามแต่งให้มันออก ออกขยายออกนะครับถ้าเขาติดกันนะครับเขาสิเน่านะครับเพราะเขาสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาจะบีบกันแล้วเขาก็สิเน่าออกนะครับสิเน่าเฮาก็ต้องมาแต่งให้เขาลักษณะนี้นะครับหลายคนอาจจะว่า อาจสิแบบ บ่เคยเล่นชวนชมนะครับก็สิเห็นลูกปลูกทิ่มไว้ หัวก็อยู่ในกระถางนะครับก็เต็มหั่นนะครับ แต่ถามว่าความงามก็บ่ได้สวยขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นชวนชมฮอลแลนด์นะครับ อาจจะบ่สวยงามเท่า อ่าพันธุ์อื่นนะครับ เพราะว่าชวนชมฮอลแลนด์นี่เป็น ที่ผมมักก็คือมักดอกนะครับ นี่คือดอกเขาครับ ดอกเขาสีชมพูสดนะครับสีงามแล้วก็และและที่สำคัญนะครับก็คือ เขาจะออกดอกตลอดปีนะครับ บ่มีช่วงใดที่ว่าบ่ออกนะครับก็พอหล่นปุ๊บมันก็สิพัดแล้วก็สิออกดอกมาใหม่อีกนะครับ แต่ว่าถ้าบ่แม่นช่วงก็สิออกบ่หลายก็สิออกเรื่อยๆนะครับแต่จั่งซี้แหละครับมันเริ่มออก นี่ขนาดผม เอาขึ้นมายกขึ้นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับนี่ยกหากขึ้นมา อาทิตย์หนึ่งนี่นี่อาทิตย์ครบอาทิตย์ก็จะมาลงกระถางให้ขึ้นนะครับ เอาแต่งเรียบร้อยก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาตัดแต่งกิ่งอีกนะครับเพื่อให้เป็นพุ่มตอนนี้คือ ขอขอ ขออีกอย่างหนึ่งของไอ้ชวนชมฮอลแลนด์คือกิ่งเขาสิยืดขึ้นมาอย่างเดียวนะครับเขาจะบ่แตกเป็นพุ่มนะครับแต่การกิ่งการเขาสิยาวขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้นนะครับ แต่เราก็มาตัดแต่งกิ่งเอาไว้นะครับเพื่อให้เขาแตกกิ่งออกหลายๆพอพุ่มพอกิ่งหลายดอกก็สิหลายนำนะครับเดี๋ยวเบิ่งแต่งกิ่งกันต่อครับนี่ครับมาเบิ่งการแต่งกิ่งต่อนะครับ แต่งกิ่งก็ ผมสิเฮ็ดเป็น อยากให้เป็นทรงกลุ่มหน่อยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ากิ่งด้านนี้เขา นี่ครับกิ่งนี่ ฝั่งนี้มันสิใหญ่นะครับมันสิหยุดยืดไปนะครับเขาก็สิพยายามแต่งอันนี้ผมบานมาแล้ว อันนี้มันออกมาแล้วลักษณะนี้นะครับก็ ผมก็ตัดแต่งเลยนะครับ โอเคครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่งเพื่อให้เขาแตกปุ่มนะครับบ่ต้องย่านเขาตายนะครับบ่ตายนะครับชวนชมตายยากนะครับ เป็นพืชที่ตายยากนะครับ แต่ว่าถ้าดูแลบ่เป็นก็ตายคือกันนะครับ บางครั้งนี้ ที่สำคัญที่มันเน่านะครับส่วนมากก็จะเป็นเพราะดินนะครับ ดินดินที่เขาใส่คือมันอุ้มน้ำเกินไปนะครับ เพราะว่า เขาจะเป็นพืชที่บ่ต้องการบ่ต้องการน้ำหลาย แต่ก็ขาดน้ำบ่ได้นะครับ ไม่ต้องการแฉะว่าซั่นว่าง่ายๆนะครับ เราก็สามารถรดน้ำได้ทั้งเช้าทั้งแลงนะครับ ถ้าดินเราดีนะครับ ดินเราแบบระบายน้ำดีนะครับ บ่แม่นว่าสามมื้อสี่มื้อค่อยให้น้ำเขานะครับ เขาเป็นพืชที่ต้องการน้ำพอสมควรอยู่นะครับ ก็เหมือนพืชอื่นๆนะครับ แต่ที่เราเห็นเขาว่าเขาเป็นตระกูลเหมือนพวก ตะบองเพชรหรือพวกไอ้อยู่น้ำทะเลทรายมันบ่แม่นนะครับ แต่จริงๆอ่ะเขาแม่นอยู่แต่ว่าเขาต้องการน้ำนะครับ เนี่ยเหตุผลที่เขา เก็บ เฮ็ดให้หญ้าหาเจ้าของใหญ่คือ เก็บอุ้มน้ำไว้หลายนะครับ ไปใช้งานนะครับ ก็ ผู้ใดอยากลองเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผมลืมไปว่าผมว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งแบบ แบบเป็นแท่งนะครับ ก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าผมมีตัวอย่างอยู่เดี๋ยวผมให้เบิ่ง นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนแป๊บนึงนี่ครับชวนชมที่เป็น แท่งนะครับ ผมมีทรงแท่งนะครับ สูงพอสมควรแล้วนะครับนี่เห็นบ่ขนาดผมใส่หากผมถากใส่หากนิดเดียวนะครับเนี่ยเอาหากลงดินนิดเดียวนะครับ ก็ทรงแท่งนี่ก็ทรงแท่งนะครับ แต่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวสิมาเฮ็ดเบิ่งนะครับว่าเฮ็ดทรงแท่งเฮ็ดแบบใดผมสิเฮ็ดเป็นทรงสูงนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบพ้อกันรอบหน้านะครับ กับ สวนเกษตรนักรบนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเป็นทรงสูง ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งหลายเที่ยวแล้วก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับก็ อ่า เอาไว้ก่อนส่ำนี้ละ เดี๋ยวพ้อกันรอบหน้าครับผม สวัสดีครับ